มินพีชญาประกาศเลิกฟ้าผ่าไฮโซโอ๊ตพิทักษ์ปิดฉากรัก ห้า ปี กลายเป็นข่าวสะเทือนวงการเมื่อนางเอกสาว มินพีชญา ประกาศเลิกฟ้าผ่าไฮโซโอ๊ต หนุ่มนักวางแผนทางการเงินปิดฉากรัก ห้า ปี เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวมากความสามารถสำหรับมินพีชญาวัฒนามนตรี ดารานักแสดงและนางแบบชาวไทยที่มีชื่อเสียง สังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด และเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็ทำเอาอิจฉาตาร้อนทั้งโซเชียลเมื่อแฟนหนุ่มไฮโซโอ๊ตพิทักษ์มินพีชญา นั่งเรือหรูสวีทหวานต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์โดยงานนี้สาวมินพีชญาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า วาเลนไทน์และล่าสุดต้องบอกว่าเป็นข่าวที่น่าตกใจไม่น้อยเมื่อล่าสุดนางเอกสาวมินพีชญาประกาศเลิกฟ้าผ่า ไฮโซโอ๊ตหนุ่มนักวางแผนทางการเงินปิดฉากรัก ห้า ปี โดยมินพีชญาก็ได้กล่าวว่า สาเหตุคือไปต่อกันไม่ได้ไม่เกี่ยวมีเรื่องทะเลาะหรือผิดใจ เป็นการพูดคุยสองฝ่ายยุติสถานะแฟนแต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พยายามปรับจูนกันมาหลายครั้งแล้ว ยังติดต่อฝ่ายชายอยู่บ้างเพราะยังมีงานค้างคาที่ต้องทำด้วยกันอยู่ไร้โอกาสสีเทินกันแล้ว รับทำใจยากแต่ก็พยายามอยู่กับครอบครัว พี่ชายพาออกไปกินข้าวและอยู่กับเพื่อนเพื่อเยียวยาจิตใจ ไม่เสียดายเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาเพราะหากฝืนกันไปต่อแล้วต้องเลิกคงเสียดายเวลากว่า